สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ มูลนิธิพระดาบสจับมืออาชีวะร่วมเปิดโอกาสผลักดันการเรียนการสอนทวิภาคี เพื่อส่งเสริมให้ศิษย์พระดาบสได้พัฒนาตนเองและมีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้นค่ะ พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี ในฐานะกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิพระดาบสเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจความร่วมมือ ระหว่างมูลนิธิพระดาบสกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา โดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาร่วมลงนาม โรงเรียนพระดาบสร่วมกับวิทยาลัยในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จัดการศึกษาให้แก่ศิษย์พระดาบสที่มีวุฒิการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่หกให้เข้าศึกษาในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ระบบทวิภาคี โดยการเทียบโอนผลการศึกษาที่เรียนในโรงเรียนพระดาบสหนึ่งปี และเทียบโอนประสบการณ์ในสถานประกอบการหนึ่งปี เข้าร่วมกิจกรรมที่สถาบันการศึกษากำหนด ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้ศิษย์พระดาบสได้พัฒนาตนเอง และมีวุฒิการศึกษาที่สูงขึ้น เริ่มดำเนินการรุ่นแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดโดยความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาต่างๆ ประกอบด้วย วิทยาลัยสารพัดช่างนครหลวง วิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษกหนองจอก วิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการ วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง และวิทยาลัยเทคนิคดุสิต ปัจจุบันมีศิษย์พระดาบสที่เข้าศึกษาต่อในโครงการและสำเร็จการศึกษา ได้รับวุฒิการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ระบบทวิภาคีเป็นไปตามกรอบสมรรถนะอาชีพ ตามสาขาวิชาที่กำหนดไปแล้ว จำนวน สองร้อยสามสิบเอ็ด คน และมีศิษย์ที่อยู่ระหว่างการศึกษาจำนวน สี่สิบเอ็ด คน ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวว่า การสร้างความร่วมมือในครั้งนี้ เพื่อจัดการเรียนการสอนระบบทวิภาคีให้กับผู้เรียน ภายใต้การควบคุมดูแลของมูลนิธิพระดาบสให้ได้รับวุฒิการศึกษาตามหลักสูตรอาชีวศึกษาทุกระดับ และร่วมกันเพื่อพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร หรือรายวิชาที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี และความต้องการของตลาดแรงงาน ภายใต้กรอบมาตรฐานอาชีพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ประสบการณ์และทักษะวิชาชีพเฉพาะด้าน จากการปฏิบัติจริง ตลอดจนสนับสนุนร่วมมือด้านบุคลากรและอุปกรณ์การสอน เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้กล่าวต่อไปว่า ประเทศไทยยังมีผู้ที่รอคอยโอกาสทั้งด้านการศึกษาและการประกอบอาชีพอีกมากมาย โดยเฉพาะผู้ที่มีความขยันใฝ่รู้แต่ขาดโอกาส ขาดเวทีที่จะแสดงฝีมือ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา มีหน้าที่ดูแลการจัดการศึกษา และฝึกอบรมวิชาชีพจึงให้ความสำคัญต่อการจัดการเรียนการสอนและการฝึกประสบการณ์วิชาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษา เพื่อให้มีความรู้และสมรรถนะวิชาชีพที่สอดคล้องกับความต้องการกำลังคนของภาคประกอบการ โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนในระบบทวิภาคี ที่อาชีวศึกษาได้ดำเนินการอยู่นั้น ถือว่าเป็นการเรียนการสอนที่มุ่งสู่อาชีพ และการมีงานทำได้อย่างชัดเจน ตอบโจทย์ความต้องการของภาคประกอบการอย่างตรงเป้าหมาย โดยผู้เรียนจะได้ฝึกปฏิบัติงานจริง เกิดทักษะความชำนาญ ทักษะชีวิต ซึ่งความร่วมมือกับมูลนิธิพระดาบสในครั้งนี้ จะร่วมกันดำเนินงานผ่านกิจกรรมด้านต่างๆ เพื่อส่งเสริมศักยภาพของศิษย์พระดาบสให้มีความพร้อมในทุกๆด้าน เช่นการเทียบโอน ความรู้ และการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ เพื่อเพิ่มคุณวุฒิวิชาชีพ โดยจะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานโครงการร่วมกัน ในการคัดเลือกนักศึกษาเข้าร่วมโครงการตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนด รวมไปถึงการสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนการสอน เอกสาร ตำรา สถานที่ เพื่อให้เกิดความสะดวกในการจัดการเรียนการสอนร่วมกัน เพื่อให้ผู้เรียนอาชีวศึกษาให้ได้เรียนรู้กระบวนการปฏิบัติงานทักษะด้านวิชาชีพตลอดจนคุณธรรมจริยธรรม ตรงตามคุณวุฒิการศึกษา และความต้องการของสถานประกอบการ ชุมชน สังคม และประเทศชาติ นำไปสู่การพึ่งพาตนเองทางเทคโนโลยี เพื่อการพัฒนาประเทศ